ก็ฝากถึงผู้ประกอบการร้านค้าปลีกนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ประกอบการร้านค้าปลีกรายเล็ก รายกลางหรือรายใหญ่นะคะ ต้องบอกว่าในยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะ สภาวะการแข่งขันของร้านค้าปลีกที่ดุเดือดรุนแรงนะคะ ทั้งโลกของออฟไลน์และออนไลน์ เราต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะว่าลูกค้าก็มีความต้องการหรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดนิ่งนะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้เองเนี่ยเรายังไม่ปรับตัวในการทำธุรกิจเนี่ยเราก็อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเบี้ยล่างหรือว่าอาจจะต้องแบบกลายพันธุ์ไปหรือสูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากวันนี้ก็คืออ่าสามคำนะคะคำแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ first คำว่า first เนี่ยนะถ้าเรามาพูดปรับใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจ ก็ต้องยอมรับว่าเราจะต้องพยายามคิดสิ่งที่เป็น innovation หรือความการสร้างความแตกต่าง ในเรื่องของตัว product หรือเรื่องของการบริการนะคะของร้านค้าเราเนี่ยให้แตกต่างจากคนอื่นนะคะโดยเป็นเจ้าแรกหรือเป็นที่แรกนะหรือเป็นชิ้นแรกนะคะนั่นแปลว่าถ้าลูกค้าเองเนี่ยมีตัวเลือกมากมายนะคะในสินค้าแบบเดียวกับเรา แต่ถ้าเรายังขายสินค้าเหมือนคนอื่นนะคะแล้วการบริการของเราสู้คนอื่นไม่ได้นั่นแปลว่าอะไรคะลูกค้าก็ย่อมที่จะเปลี่ยนใจไปซื้อร้านอื่นนะคะคู่แข่งเราก็เขาเรียกได้ว่าก็จะวินวินไปในที่สุด แต่ถ้าตัวเราเองไม่มีการปรับตัว นั่นแปลว่าเราเองก็อาจจะขายสินค้าไม่ได้นะคะไม่มีลูกค้าเข้าร้าน ดังนั้นถ้าเราเป็น first ในที่นี้คือความเป็นผู้นำในเรื่องของการบริการในเรื่องของสินค้า ก็จะทำให้ลูกค้านะคะเห็นถึงสิ่งที่แตกต่างจากคู่แข่งรายอื่น ก็จะช่วยทำให้ร้านเราเนี่ยมีลูกค้านะคะให้ความสนใจ แล้วก็ทำให้สินค้าขายดีขึ้นได้นะคะ ตัวต่อมานะคะเราพูดถึง fast เราต้องยอมรับว่าลูกค้าในปัจจุบันเนี่ยหรือตั้งแต่สมัยนมนานมาแล้วเนี่ยลูกค้ามีความต้องการที่รวดเร็ว ถ้าเราเองมัวแต่ต้วมเตี้ยมนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการพัฒนาตัวเองให้ทันกับความต้องการของลูกค้าหรือทันใจลูกค้า ก็อาจจะส่งผลทำให้ร้านเรานะสูญเสียลูกค้าไปให้คู่แข่งได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นการที่เราต้องมีการปรับตัวนะคะในเรื่องของการให้บริการก็ดีนะคะ เช่นการส่งสินค้า Delivery ต่างๆให้กับลูกค้า ไม่ว่าเราจะขายแบบออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านเราก็ต้องบริการอย่างรวดเร็ว ลูกค้าสั่งซื้อผ่านออนไลน์เราก็ต้องส่งสินค้าอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการส่งสินค้ารวดเร็วอย่างเดียวไม่พอนะคะ เราต้องคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าด้วย ถ้าเรามีคุณภาพที่ไม่ดีนะคะ ส่งเร็วไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะลูกค้าก็จะซื้อเราเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็จะไม่มาสนใจหรือไม่อยากจะเข้าร้านเรา หรือไม่อยากจะสั่งซื้อกับเราอีกเลยนะคะ ดังนั้นต้องควบคู่กันนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวที่สามนะคะ อีก F หนึ่งนะคะ ก็คือฟัน คนไทยต้องยอมรับว่าเป็นคนที่รักสนุกนะคะ ยิ้มง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำร้านค้านะคะ ก็เข้าถึงเรื่องของบรรยากาศของร้านนั่นเอง เราต้องทำให้เขารู้สึกว่าร้านเราเนี่ยสนุก เมื่อมาแล้วซื้อกับเราแล้วนะคะ เข้าร้านเราแล้วมีความสุข ยิ้มได้นะคะ รู้สึกว่าซื้อของแล้ว เอ่อ มีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย หรือมาทีไรก็ได้รับความสุขกลับไปนะคะ หรือว่ามาร้านเราแล้วเนี่ยเหมือนไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ร้านค้านะคะ เหมือนอยู่กับบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยอย่างร้านกาแฟนะคะ หลายๆแบรนด์แม้กระทั่งแบรนด์ดังๆที่เรารู้จักกันในระดับโลกเนี่ยเขายังต้องให้พื้นที่ในร้านเนี่ยมีการสร้างมุมหลายๆมุมเพื่อให้ลูกค้ามานั่งแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็อยากจะนั่งนานๆนะคะ การที่ลูกค้านั่งนานๆนั่นแปลว่าลูกค้าเนี่ยก็อยากจะ เอ่อ เข้าร้านนั้นบ่อยๆ แล้วก็เข้ามานั่งแล้วรู้สึกว่าไม่กดดันนะคะ เหมือนกับตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ จะนั่งนานเท่าไหร่ก็ได้ ก็ทำให้เรามีโอกาสขายสินค้าได้เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นการที่เราทำบรรยากาศให้มีความสุข ทำบรรยากาศให้น่านั่ง ทำบรรยากาศให้รู้สึกผ่อนคลาย ก็ถือว่า อ่า เป็นตัวที่ตอบโจทย์เรื่องของฟันได้ ได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับที่ฝากไว้วันนี้ก็จะมีหลักของ สาม เอฟ นะคะ ก็คือตัว first คือการสร้างความแตกต่างให้ลูกค้านะคะ รู้สึกถึงว่าเราไม่เหมือนร้านอื่นนะคะ อันที่สองก็เรื่องของ fast นะคะ fast ก็คือความเร็ว การบริการที่รวดเร็วนะคะ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาที่ร้านหรือว่าสั่งสินค้าเราผ่านออนไลน์ก็ตามนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องพ่วงกับเรื่องของคุณภาพด้วยนะคะ และอันที่สามนะคะ ในเรื่องของ fun นะคะ บรรยากาศที่สนุกสนานทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากมาที่ร้านเราซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ จะได้นำความรู้เหล่านี้นะคะ ไปเป็นประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ที่ให้ความสนใจและติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ